ไอความสามารถพิเศษทำอะไรได้
ดูดกัญชาปล่อยมือครับ
ดูกัญชาอย่างเดียวเหรอ
เคี้ยวใบกระท่อมด้วยกาบด้านซ้ายครับ
เอาแล้วตามด้านขวา
เคี้ยวข้าวครับ
เฮ้ย เอา ใครจะมาสมัครงานคิวแรกใคร
ผมครับ
คุณแต่งอะไรมานี่เหรอคนที่จะมาสมัครงานกับบริษัทยิ่งใหญ่ของผมอะครับคุณไปนั่งก่อนเลย ถ้าผมไม่เรียกอย่าลุกขึ้นมา ไปนั่งสิ
ถึงว่า ตอนเดินมาผู้จัดการนิ้วดำปีเลย พามาเหรอ กูก็เอ๊ะผู้จัดการนิ้วเป็นไรวะ
เอา คิวต่อไปผมทำแต่งานไม่มีวันหลับวันนอน
สวัสดีครับ
สวัสดี
เติมเหมือนกันเหรอครับ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับผมแบบ
หยอกครับ
ตีสีตีสนิทเหรอ
ขอโทษครับ
ความรู้อะไรมาเนี่ย
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
จบจากไหน
ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
ที่ไหนอะ
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
ใส่เป็นไงเออ
นักร้อง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ที่ชื่อไข่ปูให้กูไว้
ไอความสามารถพิเศษทำอะไรได้
ดูดกัญชาปล่อยมือครับ
ดูกัญชาอย่างเดียวเหรอ
เคี้ยวใบกระท่อมด้วยกาบด้านซ้ายครับ
เอาแล้วตามด้านขวา
เคี้ยวข้าวครับ
เฮ้ย
ไม่มีรวมกันครับผมแยกแยะออก
โอ้ย พูดได้ทำได้จริงไหมเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้ากูให้ทำได้ทำไม่ได้จะถีบให้นะ
อ้าวจบมุกแล้วมามองกูได้มองกูได้
คุณสุภทัศน์ขยับนิดนึงให้คุณเฉลิม
ได้ครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะหนูชื่อรัฐลวิพัฒน์พลบูรณ์ค่ะหนูมาสมัครงานค่ะ
ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาสมัครงานที่นี่
หนูอยากที่จะเรียนรู้ค่ะถึงแม้ว่าหนูจะไม่เคยมีประสบการณ์หนูจะไม่เคยทำงานอะไรมาแต่หนูพร้อมที่จะเรียนรู้และหนูฝึกฝนได้ค่ะ
จุดแข็งของคุณคืออะไร
จุดแข็งของหนูก็คือหนูสามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้ค่ะด่ามาได้เลยค่ะด่าพ่อหนูมาได้เลยค่ะ
โบท็อกซ์นะ ตึงแต่หน้าแต่คอมันเหี่ยวรู้ยัง ชอบอำเด็กรุ่นใหม่ๆจนเด็กรุ่นใหม่ๆไม่กล้าเข้าใกล้
เห็นด้วยครับ
อ๋อไอ้ตรงคอนี่คือคอเขาเหี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็คิดว่าเขาพันผ้าอะไรมา
กระดาษทิชชู่ เหมือนกระดาษทิชชู่เปียกน้ำ
ที่มันยุ่ยๆใช่ไหมเพื่อน
ยับยับยนยน
ยุ่ยๆนึกว่ากระดาษชู่เหมือน
ดึงเล่นนี่นะเหมือนพังผืดหมา
พังผืดหมาเลยเหรอคะ
ใช่
กัดหมาเดี๋ยว
คุณไม่พอใจคุณออกไปสิ
จะให้ฉันไปอยู่ไหนล่ะคะ
ตามใจคุณสิ
ให้เขาอยู่ไว้แหละ
งั้นเดี๋ยวเขา
มันไม่ใช่เหมือนเราเลย
คุณโดนกดดันขนาดนี้แต่คุณยังไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์โมโหเลย
ใช่ค่ะ
เหมาะสมมากที่จะทำงานอยู่ที่นี่
นั่งดูมานานแล้ว
นี่ไอ้งอกนั่งก่อนเลยมึง
นั่งทำไม
ไอ้คุณมาขึ้นเสียงอะไรกับผมเนี่ย
การทำงานของคุณนี่มันสองมาตรฐานมากนี่คุณยังไม่รู้สินะ ว่าผมเนี่ย เห็นใคร
คุณ นี่ อย่าบอกนะ ว่าคุณคือประธานบริษัทแห่งนี้
แจ็คแจ็ค ไม่รู้เป็นเพื่อนไม่
เอา
มันต้องอะไรอ่ะ
ต้องพูด
เอาใหม่อีกรอบอ่ะ
ที่เวลาซ้อมก็ไม่มาดูเขา
มันต้องอะไรอ่ะ
โอ้โหเอาเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ
เอาใหม่ได้
เออ
เออ
ประธานบริษัท
คุณยังไม่รู้หรอกว่าผมอ่ะ คือใคร
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ความพร้อมอยู่ตรงไหนช่วยเอาปากกามาวงหน่อยเถอะ หัวจะปวดแล้วค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.